โหวันนี้แบบ <laughs> สุดยอดสุดยอดมากค่ะ
สุดยอดยังไง
คือตั้งแต่ตั้งแต่มาแล้วที่โค้ชให้ให้กินน้ำอ่ะ
อือฮึ
ที่หยดหยดน้ำมัน
ค่ะ
อ่ะอันนี้กลิ่นอะไรนะคะ
เลมอนลาเวนเดอร์อ่าเปปเปอร์มินต์
เปปเปอร์มินต์อันนี้แหละ
อ่า
เหมือนเหมือนระเบิดที่คอโค้ช เหมือนตรงเนี้ยมันระเบิดอ่ะกินเข้าไปเพราะว่าถ้าปกติอะเราอมลูกอมอะมันจะไม่ใช่ความรู้สึกนี้
ค่ะ อ่าฮะ อ่าฮะ
เออมันต่างกันอะพอกินน้ำไปแบบมันแบบตรงเนี้ยเหมือนระเบิดออก <laughs> โล่งเลยอะ
<laughs> มันเปิดทางเดินหายใจค่ะอืมเปปเปอร์มินต์ช่วยอือหือ
อืมค่ะค่ะ มาเริ่มต้นปุ๊บก็คือเปิดเลยพลังงานเปิด
<laughs> ว้าว
<laughs> ค่ะ ตอนจูน
อ่าฮะ
ในห้องนั้นก็คือ
ค่ะ
เอ่อตอนแรกที่โค้ชปรับปรับอ่าปรับปรับพลังอะค่ะปรับเหมือนแบบว่าให้เราอะไปสัมผัสถึงหัวใจของเราคือก่อนหน้าเนี้ยเหมือนมันเป็น
ค่ะ
dot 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 มาเนาะเหมือนแบบพอมาเจอโค้ชพาวเนี่ยก็มาปรับให้เราอะไรเงี้ย
อือหือ ค่ะ
พอไปถึงที่ปรับตรงหัวใจอะตอนแรกอะมันเหมือน เรารู้สึกว่า มันมันมีอาการเหมือนเจ็บ
อืม
เพราะเรากลัว
อืม
กลัวมันอะตรงหัวใจอะค่ะ
ไม่ยอมรับ
ค่ะเราไม่ยอมรับเขาอะเราไปเรารู้สึกว่ากลัวแต่พอเรายอมรับมันก็คลายหายแล้ว
อืม
ความรู้สึกก็คือมัน มันยิ่งใหญ่อะมันเต็มอะค่ะโค้ช
อืม
ค่ะแล้วก็ช่วงที่โค้ชจูนอะ จูนอ่าตรงจักระคอเราก็เลยรู้สึกว่าอ๋อแล้วทำไมเราจะต้องกินน้ำนั้นก่อนมาจูนตรงนี้
โอ้
<laughs> มันจะ
อ่าฮะ
มันรู้สึกเลยมันเหมือนแบบเรารู้สึกถึงตรงนั้นด้วยอะไรเงี้ยอืม แล้วก็ตอนที่โค้ชปรับปรับตามร่างกายไงค่ะตามจุดอะ
ค่ะ ค่ะ
ตรง อ่าตอนที่โค้ชจับตรงท้องน้อยแล้วก็ตรงเนี้ยเรารู้สึกเหมือนก้อนอะไรมันวิ่งวิ่งวิ่งเหมือนเขารับรู้อะวิ่ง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 ตรงเนี้ยวิ่งแบบเป็นก้อนวิ่งเลยค่ะโค้ชเป็นเป็นลูกๆเลยนะคะโค้ชแบบวิ่งวิ่งตรงเนี้ยแล้วก็หายไปแล้วพอโค้ชมาจับตรงขา
อืม อืม
แต่หน้าเรากลับรู้สึก <laughs> เรารู้สึกเหมือนพลังงานมันมาที่หน้าเราพอไปจับตรงเท้าก็ตรงนี้เลยรู้สึกตรงนี้เลย
อืม
มันวิ่งมาข้างบนหัวเลยค่ะจับเท้าแต่รู้สึกบนหัว
<laughs> ลิงก์กันลิงก์กันคือมันมันเป็นการเคลียร์ค่ะพอไปถึงเท้าปุ๊บมันมันเคลียร์มาแล้วมันมันเคลียร์ตั้งแต่ศีรษะศีรษะลงมาลงมาจนถึงเท้าพลังงานก็เลยวิ่งโฟลว์
อ๋อค่ะ
อืม
แล้วก็ตอนที่โค้ชจับตอนมือตรงมือด้วยตรงมันเหมือนแบบพลังมันวิ่งอ่ะมันร้อนเหมือนแบบมีพลังกระแส ตอนที่โค้ชจับอ๋อตอนที่โค้ชจับอ่ะเมื่อกี้ข้ามไปตอนที่โค้ชจับตรงเนี้ยรู้สึกเหมือนพลังงานจาก
เข่าใช่ไหมตรงเข่า
ตรงตั้งแต่เข่าลงไปข้างล่างรู้สึกพลังงานจากโค้ชอะวิ่งมา
อ่าฮะ
เหมือนกระแสออกจากที่มือโค้ชอะวิ่งมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรารู้สึกมันเหมือนมันได้
ค่ะ
balance หมดเลยอะตามร่างกายเราอะค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็พอแบบพอโค้ชปรับแล้วปรับเสร็จแล้ว
อือฮึ
ก็มาช่วงที่โค้ชตีคันอะ
อือฮึช่วงจับมือเป็นยังไงจะบอกว่าช่วงส่งพลังที่มือไม่ได้ทำทุกคนปุ้ยคนแรกที่ทำเพราะว่าได้สายมาว่าเอ่อมือเอ่อส่งไปที่ปุ้ยที่มือ
รู้สึกเยอะรู้สึกที่โค้ชส่งมาเยอะมากตรงเนี้ย ถึงปุ้ยถึงรู้สึกร้อนช่วงเนี้ยมันตามแผ่นหลังอะเออเฮ้ยแต่มันก็มีแอร์ไม่น่าจะบอกว่า
อืม ไม่น่าร้อน
ไม่น่าร้อนอะไรอย่างเงี้ยแต่รู้สึกเหมือนพลังที่โค้ชส่งมามันวิ่งมาวิ่งมาตามร่างกายเราเลยอะแต่ที่รู้สึกเลยคือมาตามตามเนี้ยข้างหลังเนี่ยค่ะ
ค่ะ อือหือ
แล้วก็
ตอนตีขัน
ตอนตีขันโค้ชเริ่มจาก
มือ
ข้างนี้ก่อน อ่าข้างนี้เสร็จก็พอย้ายมาข้างนี้ แรงสั่นสะเทือนของการที่โค้ชตีขันอะ
อือหือ
มืออีกข้างหนึ่งเราสั่นไปด้วย
อืม
ข้างนี้ตีข้างนี้แต่ข้างนี้เรารู้สึกพลัง
รู้สึกด้วย
วิ่งบนมือค่ะแบบวิ่ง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 บนปลายมืออะเรารู้สึกเอ๊ะทำไมมันเหมือนมันมันถึงกันเลยอะเพราะว่าเหมือนปรับข้างนี้ก่อน
อืม อือหือ
แล้วก็ไปปรับอีกข้างหนึ่งพอปรับอีกข้างหนึ่งข้างนี้รู้สึก
อือหือ balance
ค่ะมันวิ่งมาถึงเลยเนี่ยแบบวิ่ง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 บนปลายมืออะค่ะ
อืม
อ่าแล้วก็ตาม พอพอพอเรารู้สึกที่มือเสร็จปุ๊บเราก็ เราก็ปล่อยเสร็จแล้วมันก็รู้สึกตามร่างกายเรา มันเหมือนแบบมันสั่นสะเทือนไปด้วยค่ะเหมือนตามเซลล์เราอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อือหือ
อืม
พอวางพอวางบนตัวเป็นไง
วางบนตัว ตรงวางบนตัวตรงตรงหัวใจโอ้โหแบบด้วยความที่อุปกรณ์เนาะมา <laughs> มาถึงเราตรงนี้เต็มแบบว่ามันแบบวิ่ง
<laughs> อุปกรณ์เต็ม
แบบมาตามหน้าตามตัวอย่างเงี้ยค่ะโค้ชมันเต็มแล้วพอช่วงที่มาถึงตรงเนี้ยมันมันหน่วงตรงตาที่สาม
อือหือ อ่าโอเคเปิดการรับรู้
ค่ะมันเริ่ม ค่ะมันเริ่มหน่วงตรงนี้หน่วงหน่วงหน่วงจนถึงจบเลยค่ะ วันนี้เหมือนได้ปรับแบบว่าปรับพลังของเราแบบว่า ให้มัน balance ค่ะแล้วก็เคลียร์เหมือนแบบทุกจุดให้มันแบบว่าสมดุลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วก็รู้สึกดีที่เราได้ไปแตะจิตวิญญาณของเราที่เรารู้สึกแบบเรารู้สึกไปแตะจิตวิญญาณของเราจริงๆค่ะโค้ชว่าเหมือนแบบว่าเขาเป็นยังไงอะความรู้สึกอะ
อืม ถึงเขาจริงๆวันนี้
ใช่ถึงเขาอะค่ะวันเนี้ย
อือหือ
อารมณ์มันเป็นแบบนั้นเลย <laughs> ค่ะ
ได้เห็นความรู้สึกที่แท้จริงที่ตัวเราตัวเรารู้สึกกับจิตวิญญาณเราอ่า
ใช่ ค่ะเราต้องเราต้องแบบว่าขอบคุณขอบคุณด้วยที่แบบว่าวันนี้มีเพื่อนมาก็คือนุชชี่กับน้องสาวพอตอนที่เราไปแตะความรู้สึกตอนนั้นน่ะเราเห็นเราเห็นหน้าเพื่อนนะ
ค่ะ อืม
<laughs> เห็นความสดใสร่าเริงเห็นความแบบว่าความน่ารักของน้องนิวความบริน่ารักสดใสร่าเริงความบริสุทธิ์อะไรเงี้ยมันเหมือนเราไปแตะความรู้สึกตรงนั้นมันมาด้วยแล้วเราก็แบบรู้สึกกับตัวเองด้วยเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ค่ะอืม้ค่ะ
โอ ไม่มีเหตุบังเอิญที่ได้มาปะแหมกันวันนี้
ใช่ ค่ะ ดีมาก
โอเค
<laughs> อยากฝากให้เพื่อนๆที่ยังไม่เคยมาเจอมาสัมผัสแบบถ้าเราแบบว่าฟังหรือว่า
อืม
อ่ามันจะแตกต่างจากที่เรามาสัมผัสของจริงเพราะของจริงเนี่ยแรงสั่นสะเทือนกับการที่โค้ชส่งพลังให้เราเนี่ยมันเยอะมากแล้วก็เหมือนเราได้ปรับด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้เคลียร์ได้ปรับมันดีมากค่ะอยากให้ทุกคนลองมาดู